คุณกำลังฟังรายการด่านซ้ายสบายดี รายการที่จะทำให้คุณรู้จักอำเภอด่านซ้ายให้มากขึ้นในทุกมิติดำเนินรายการโดยฐานะจันทระนักสื่อสารมวลชนปฏิบัติการสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยอำเภอด่านซ้าย AM 909 กิโลเฮิรตซ์
กลับมาพูดคุยกันนะครับกับด่านซ้ายสบายดีที่สวท.ด่านซ้าย AM 909 กิโลเฮิรตซ์และช่องทางออนไลน์ทุกช่องทางนะครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังครับผมได้พูดถึงเรื่องของอาการคอแห้งนะครับที่ตัวเองเป็นอยู่นะครับโดยเฉพาะในช่วงเวลาของการจัดรายการบางคนก็บอกมันก็น่าจะธรรมดาไหมเพราะว่าเราพูดเยอะนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าไม่ได้เป็นทำอาชีพเดียวกันกับผมเนี่ยที่ต้องพูดทุกวันวันละเป็นชั่วโมงชั่วโมงเนี่ยแล้วเกิดอาการคอแห้งเนี่ยมันจะมีสาเหตุมาจากอะไรบ้างและควรจะแก้ไขอย่างไรนะครับลองมาดูกันสิครับอาการคอแห้งนะครับก็คืออาการที่เรารู้สึกไม่สบายในลำคอครับรู้สึกแห้งระคายเคืองหรือว่าเจ็บคอซึ่งมักจะเกิดจากการขาดความชุ่มชื้นในลำคอครับสาเหตุของอาการคอแห้งก็อาจจะเกิดจากหลายปัจจัยไม่ว่าจะเป็นการดื่มน้ำน้อยอากาศมันแห้งเองนะครับหรือว่าหายใจทางปากอะไรเป็นต้นนะครับ หรือว่ารุนแรงไปกว่านั้นก็คือการติดเชื้อในระบบทางเดินหายใจครับหรือแม้แต่ผลข้างเคียงจากการใช้ยาบางชนิดด้วยนะครับหากการคอแห้งไม่รุนแรงแล้วก็ไม่เรื้อรังเนี่ยก็มักสามารถบรรเทาได้ด้วยการดื่มน้ำให้มากขึ้นนะครับการใช้ยาอมแก้เจ็บคอหรือว่าการสูดไอน้ำนะครับแต่ถ้าเกิดว่าอาการคอแห้งเนี่ยมันเป็นแบบเรื้อรังเลยนะหรือว่ามีอาการอื่นร่วมด้วยอย่างเช่นไข้ไอ นะครับหรือว่ากลืนลำบากเนี่ยอันนี้ควรไปหาหมอปรึกษาแพทย์เพื่อหาสาเหตุแล้วก็รับการรักษาที่เหมาะสมต่อไปนะครับ อาการดื่มน้ำไม่เพียงพอนะครับเพราะว่ามันเป็นสาเหตุในการคอแห้งนะครับขาดน้ำเนี่ยสาเหตุหลักเลยนะครับของอาการคอแห้งนั่นเอง อาการ อากาศแห้งนะครับอย่างเช่นในช่วงฤดูหนาวหรือว่าในห้องปรับอากาศอย่างเช่นห้องแอร์เนี่ยนะครับ ก็สามารถทำให้เยื่อบุคอของเรามันแห้งได้เช่นเดียวกัน การหายใจทางปากมันเป็นยังไงก็ ตอนนอนหลับแหละครับ หายใจทางปากเป็นไงคอก <laughs> กรนนั่นเองก็อาจจะทำให้คอแห้งได้ครับ และการติดเชื้อในระบบทางเดินหายใจเช่น ไข้หวัดหลอดลมอักเสบหรือคออักเสบนะครับโรคกรดไหลย้อนก็เป็นนะครับ น้ำย่อยในกระเพาะอาหารที่มันไหลย้อนขึ้นมายังหลอดอาหารแล้วก็ลำคอเนี่ยมันอาจจะ ทำให้เกิดอาการระคายเคืองแล้วก็คอแห้งได้ โรคภูมิแพ้ก็ด้วยครับอาการภูมิแพ้บางชนิดก็อาจจะทำให้เกิดอาการคอแห้งได้เหมือนกัน ผลข้างเคียงจากการใช้ยา เช่นยาแก้แพ้ ยาขับปัสสาวะ ยารักษาโรคซึมเศร้า ก็อาจจะมีผลข้างเคียงทำให้คอแห้งได้ การสูบบุหรี่ก็เช่นเดียวกันครับ การสูบบุหรี่ทำให้เกิดอาการระคายเคืองของเยื่อบุคอ แล้วก็อาจจะทำให้คอแห้งได้ครับ การใช้เสียงมากเกินไปอันนี้จะเข้าข่ายผมละนะครับ ก็คือการพูดหรือว่าร้องเพลงเป็นเวลานาน อาจจะทำให้กล้ามเนื้อคอทำงานหนัก แล้วก็ทำให้คอแห้งได้เช่นเดียวกัน ส่วนวิธีการบรรเทาอาการคอแห้งก็ดื่มน้ำไม่เพียงพอ ดื่มน้ำบ่อยๆตลอดทั้งวัน ก็จะช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับลำคอและร่างกาย หลีกเลี่ยงการดื่มเครื่องดื่มที่มีคาเฟอีนแล้วก็แอลกอฮอล์นะครับ เครื่องดื่มเหล่านี้อาจจะทำให้ร่างกายขาดน้ำได้ ใช้ยาอมแก้เจ็บคอครับ ยาอมบางชนิดมีส่วนผสมที่ช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นในลำคอนะครับ เช่นชะเอมหรือว่าสะระแหน่เป็นต้น การสูดไอน้ำครับ การสูดไอน้ำเนี่ยก็เป็นการสูดไอน้ำร้อนจากน้ำอุ่นเลยนะครับ ช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับเยื่อบุคอได้เช่นเดียวกัน หรือว่าจะกลั้วคอด้วยน้ำเกลือนะครับ น้ำอุ่นผสมเกลือนี่แหละ ก็จะช่วยลดอาการระคายเคือง แล้วก็เพิ่มความชุ่มชื้นได้ และพักผ่อนให้เพียงพอนะครับ ก็จะช่วยให้ร่างกายฟื้นตัวจากอาการเจ็บป่วยได้เร็วขึ้น หลีกเลี่ยงการสูบบุหรี่นะครับ หากเป็นไปได้นะ หรือว่าอยู่ในบริเวณที่มีควันบุหรี่ก็อาจจะเป็นได้เหมือนกัน เพราะว่าเป็นควันบุหรี่มือสองไง และอย่าลืมครับ เป็นหนักๆไปปรึกษาแพทย์นะครับ อาการไม่ดีขึ้น มีอาการอื่นร่วมด้วยนะครับ หาหมอปรึกษาแพทย์เพื่อหาสาเหตุและรับการรักษาที่เหมาะสมต่อไป หมายเหตุอีกหมายเหตุหนึ่งก็คือข้อมูลเหล่านี้เป็นเพียงข้อมูลเบื้องต้นเท่านั้นนะครับ ถ้าไม่ไหวจริงๆ ก็ควรจะปรึกษาแพทย์หรือผู้เชี่ยวชาญเพื่อรับคำแนะนำที่เหมาะสมกับแต่ละบุคคลต่อไปนั่นเองนะครับ